สวัสดีค่ะ มาพบกับ yaya ลูกลิงลูกหมีนะคะ yaya จะมาบอกว่าตอนนี้อะโวคาโดหมดนะคะ หมดแล้วจะจบไปแต่บูไม่ต้องไปบูอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ล่ะ
ตอนนี้อะโวคาโดหมดแล้วนะคะ ทุกคนใครที่สั่งเข้ามาเนี่ย yaya ก็จะคละคละคละกันไปให้นะคะ เพราะว่ามีน้อยจริง ๆ มีแค่ ต้นละนิดต้นละหน่อยนะคะ อันนี้พี่จงก็ไปเก็บมา3ต้นก็จะได้
ไปเอาใหม่ดิ
อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ก็คละคละกันไปจะได้ครบกันทุกคนเนาะส่วนใครที่สั่งเข้ามาไม่ทันนะคะ หรือว่า yaya อาจจะตอบไลน์ไม่ครบทุกคนเนาะเพราะว่ามีคนทักเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะก็ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่ล่ะ
ก็เอาไว้รอบหน้าเลยแล้วกันนะคะ ทุกคนคนที่ไม่ทันเนาะก็เอาไว้รอบหน้าเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่อุดหนุนแล้วก็ สั่งกันเข้ามานะคะ ขอบคุณคุณป้าด้วยสิขอบคุณคุณลุงคุณป้าด้วยสิ ขอบคุณมากเลยค่ะนี่อ่ะเดี๋ยวจะพาไปซื้อขนมนะ
เจ๊
โอเคเลยมา
ไปซื้อตัวล่ะ
พาไป2คนเลยค่ะ มา
เอ๊ะไปดูไหม
เดี๋ยวก่อนรอก่อนนะแป๊บนึงนะ โอเคเดี๋ยว yaya ก็จะส่งให้ เที่ยงวันนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกทีนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ส่วนอะโวคาโดที่ส่งไปให้นะคะ
แล้วอยากเล่นลูกบอลแล้วส่งลูกบอลเท่ๆมาให้เอวหน่อย
รอประมาณ 3-4 วัน 3-4 วันก็กินได้นะคะ แต่ว่าบางลูกก็อาจจะ
เอามาบอลใช่ไหมเอว
นานกว่านั้นนะคะ
ใช่ไหม
ประมาณ 4-5 วันนะคะ มันจะทยอยสุกนะคะทุกคน
เอว
แล้วก็
ดูโทรศัพท์อย่าปังเอวก็เลือกลูกบอลมันเท่ๆแล้วก็
ถ้าใครได้รับของไปแล้วเนี่ย ของมัน
เอวก็อยากได้
ทีนี้ขอพูดแป๊บนึงก่อนนะ เดี๋ยวให้บูพูดนะ <laughs> แล้วก็ถ้าของใคร
เอวไม่ได้คุยกับป้าเอวแค่คุยกับยังไงเฉยๆ
โอเคครับ แล้วก็ถ้าใครที่ได้รับของแล้วเนี่ยอะโวคาโดอาจจะมีเสียบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเสียเยอะก็ทักมาหา yaya ได้เลยนะคะ แต่ว่า yaya จะไม่มีเคลมนะคะทุกคน เพราะว่ามันหมดแล้ว แต่ว่า yaya ก็อาจจะคืนเงินให้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขออภัยตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ